สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับผม มาอยู่กับเราวันนี้ก็จอมขมังเวท จอมขมังเวทก่อนนะ ผมมี 10 ตัวนี้ผมเพิ่งทำ skill ไป หลังจากที่ skill ใหม่เข้าผมเพิ่งทำไปแค่ตัวนี้ตัวที่ 3 นะหนึ่งก็คือซามูกับนักแม่น แล้วก็ตัวนี้ขมังเวทนะครับ แต่ผมทำเสร็จแล้วนะ เนี่ย skill นี้ multiclass กับ Force อะไรวะ Force Boost โอเค แล้วก็จะมี skill Imp 2นะ ที่จะต้องซื้อเอา แป๊บนึงเปลี่ยนกัน Imperial 2นะครับผม นี่ <coughs> มันมีให้เราทำ2 skill ก็คือ multiclass กับไอ้นี้นะ Force Boost แล้วก็มีให้ซื้อก็คือ Imperial 2นะครับ ก็เราก็จะมาที่พระราชา เฮอร์แบนนะครับผม ก็จะมีอันนี้ 2 อันนี้นะ นี่อันนี้ผมเรียนไปแล้วนะ แต่ผมจะมาแนะนำไอ้ที่หาของไง คือหลายคนก็อาจจะยังไม่รู้แต่หลายคนก็อาจจะรู้แล้วนะครับผม เราก็จะมาทำ multiclass ก่อนนะ multiclass 1แล้วก็ตามด้วย Force Boost นะครับ อันนี้ผมจะมาสอนหา multiclass ก่อน แล้วก็จะไปที่ ปราสาทอยู่ไหน นี่นะครับ ปราสาทเมทิ โอเลทา แล้วก็ เราจะทำ multiclass ก่อนนะทุกคน ก็คือ skill นี้ สามารถไล่ Imperial ได้2รอบนะครับผม ทิ้งก่อน เนี่ย ไอสารเรืองแสงกับของเหลวเรืองแสงนี้ มันจำเป็นต้องใช้นะทุกคน เดี๋ยวผมก็ทิ้งแล้วผมไม่เอาไว้ ทิ้งทิ้งทิ้ง ลุย อันดับแรก มันจะให้เราหา มันจะให้เรามาตีตัวนี้นะ แป๊บหนึ่งเนี่ยตัวกิ้งก่า ตัวกิ้งก่านี้60ตัวนะทุกคน <coughs> เนี่ยคริสทารอสนะ คริสทารอส60ตัวนะทุกคน แล้วเราก็ต้องเก็บของเหลวเรืองแสงนี้ไว้ด้วยนะ เพื่อที่จะเก็บไว้ทำ skill ที่2ของมันนะครับ <coughs> เสียงแหบว่ะ <coughs> ผมไม่ค่อยสบายนะทุกคน เสียงก็อาจจะเพี้ยนๆหน่อยนะ เพี้ยนหลายวันแล้วแหละ โอเค อันนี้ก็ตีเข้าไป60ตัวนะทุกคน คริสทารอส แล้วที่ต่อไปที่จะต้องไปก็คือ มาตรงนี้ มันก็จะมีชื่อว่าเจียวหลงนะทุกคน <laughs> มอนบ้าอะไรไม่รู้ชื่อเจียวหลงนะทุกคน วิ่งแป๊บนะ ก็เดี๋ยวผมจะมาสอนใช้สอน combo ด้วยนะทุกคน ว่ามันดียังไงนะ skill เนี่ย skill ท่าดีใจตัวนี้ <coughs> โอ้โหเน็ตกาก วิ่งวิ่งวิ่งนักสู้พันข้าวเหนียว skill นี้ผมก็ไม่รู้นะว่ามันใช้ยังไงอะ โอ้ ผมยังไม่รู้นะทุกคน มันใช้ยังไงก็ไม่รู้หรือว่ามันต้องใช้กับอะไร มีเงื่อนไขอะไรหรือเปล่า อ่านแป๊บ Force ดูเอ้ยนึกว่า Force Boost ทักษะเสริมพลังเวท ไฟน้ำลมดิน ดึงพลังจากไม้เท้าออกมาเพื่อเพิ่มพลังเวท ไม่รู้ครับ ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยจำเป็นนะ skill นี้ ที่จะจำเป็นก็คือ skill นี้แหละ <coughs> เดี๋ยวนี้นะทุกคนถ้า skill นี้มาปุ๊บ ถ้ามันไล่ไวเกินไปก็จะทำให้มัน ไม่ติด im สองรอบนะ มันก็จะต้องไล่แบบ ไล่พอดีพอดีตามเงื่อนไขของมันนะถ้าไล่ไวไปมันก็จะไม่แรงหรือว่าไม่ติดเลยนะ ผมลองมาละ <laughs> อย่างเอาเลยสองรอบของ damage ก็เมื่อกี้ยังไม่ได้ซื้อ im นั่นนะ ซื้อแค่ im ใช้แค่ im หนึ่ง damage ก็ประมาณ 10M 10 ล้านอ่ะ แล้วเราก็จะมาตีเจียวหลงนะครับ เจียวหลงก็จะอยู่ตรงนี้ ตีเจียวหลงไป 60 ตัว อันนี้ skill ที่ 1 นะ quest ที่ 1 multi-class นะ นี่ทุกคนอย่าจำสับสนกันนะ เจียวหลงตัวนี้นะครับ ตีไป 60 ตัว แล้วที่ต่อไปเราก็ต้องไป เขาวงกตนะทุกคน ทางเป็นบอสประตูอ่ะ นี่ คนที่มี warp ก็ใช้ warp นะครับ ผมก็ไม่อยากเดินนะ เดี๋ยวว่าเขาวงกตมหัศจรรย์นะครับ เราจะไปตีกริฟฟอน ไปทางนี้ กริฟฟอนในตัวที่มัน drop warp นะทุกคน ที่มัน drop warp ประตูนี่แหละ กริฟฟอนนะครับ แล้วก็ตีกริฟฟอนอีก60 ตัวนะครับ เดินแป๊บ ถ้าตีกริฟฟอน60 ตัว เดี๋ยววะกริฟฟอนก็คือเนี่ยไอตัวเนี้ย แต่ถ้าจะไปก็ไปที่ชั้นที่จะเข้าบอสนั่นนะทุกคน จะเกิดไว้ ตีตัวนี้60 ตัวกริฟฟอนนี่นะ นี่ กริฟฟินดิ กริฟฟินสวรรค์นะทุกคน60 ตัวนะครับผม ตีกริฟฟินเสร็จแล้วก็ กลับเมืองแป๊บ ตีกริฟฟินเสร็จแล้ว ก็ไป ตัวนี้ต่อ ใช้ warp ไงนะ warp ยังวะ ไม่ใช่เรียววาเลนนะครับ เมืองวาเลน เราจะไปตีกระต่ายอัศวิน ดินอัศจรรย์นะครับ เราก็มุ่งหน้าไปทางนี้กันเลย เอ้ยไม่ใช่ทางนี้ดิมุ่งหน้าไปข้างหลังกันเลย กระต่ายอัศวินตัวนี้หน้านี้เลยครับ กระต่ายอัศวินลิ้นอัศจรรย์เอ้ากระต่ายหาย นี่นะทุกคน กระต่ายอัศวินนี่นะ ตีกระต่ายอัศวิน60ตัว เราก็สามารถไปส่ง quest ได้เลยนะครับผม ถ้าเราไปส่ง quest เสร็จปุ๊บใช่ไหม <coughs> ส่ง quest เสร็จปุ๊บมันก็จะได้ skill นี้มา skill นี้มา แล้วต่อไปผมจะมาสอนทำ skill นี้ skill นี้อันดับแรกคืออะไรวะ แป๊บนึงผมคิดแป๊บ อันดับแรกก็คือที่ผมบอกอะ ทุกคนเก็บอันนี้ไว้มันจะต้องใช้อันนี้60อัน ใช้อันนี้60อันปุ๊บ แป๊บนึงผมคิดก่อนนะทุกคน <laughs> เพิ่งทำไปหมาดๆลืมเฉย แล้วก็มันจะให้ทำผนึกหยาดน้ำทุกคน ผนึกหยาดน้ำเราก็สามารถทำได้ที่ร้านค้านะ ผสมหยาด มันจะใช้ผนึกหยาดน้ำอันนี้3อันนะทุกคน แล้วก็มันจะใช้ขยะอุเบล ขยะอุเบลและอุเบลนะทุกคน มันชื่อว่าผนึกนิรนาม บนเกาะมีขาย 50M นะครับ อูเบลถ้าทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปแล้วกันบอสอูเบลนะ ไปทางไล่รีลีสครับ ใครมีวาร์ปใช้วาร์ปดีสุด ไล่รีลีสปุ๊บ แล้วก็ มาทางนี้ ใช้ขยะอูเบล1ชิ้น เป็นขยะแรนะทุกคน แต่ถ้าดีก็มี M ก็ไปซื้อบนเกาะก็ได้นะ ประมาณผมซื้อมาเมื่อกี้ 50M นะทุกคน แล้วก็ใช้ผนึกนิรนาม 3 อัน ผนึกนิรนามถ้าไม่อยากทำก็ไปซื้อก็ได้นะทุกคน บนเกาะมีขายครับ แล้วก็ใช้ไอ้เนี่ย อันนี้ผงเรืองแสงเนี่ยของเหลวเรืองแสง 60 อัน แล้วผมจำได้ละ มันจะมีใช้สารเรืองแสงนะทุกคน แต่มันจะชื่อว่าวัตถุสองแสง วัตถุสองแสงกับสารเรืองแสงคืออันเดียวกันนะทุกคน ทุกคนอย่าจำสับสนกันนะ มันคืออันเดียวกัน หลายๆคนบอกว่ามันหาไม่เจอหาไม่เจอก็คือ มันคนละชื่อ คนละชื่อคนละสไตล์กันเลย คนละชื่อกันเลยนะ ผมก็งงเหมือนกัน แต่ผมก็ถามคนในกลุ่มพวกนี้ก็เขาก็บอกว่ามันคืออันเดียวกันนะครับ วิ่งแป๊บ นี่นะทุกคน บอสโอเวลก็จะอยู่ตรงนี้ ถ้าใคร quest มาไม่ถึงก็จะเข้าไม่ได้นะทุกคน ทุกคนต้อง quest ถึงก่อนนะ ถ้า quest ไม่ถึงก็คือตีไม่ได้ ตีไม่ได้ก็ต้องซื้ออย่างเดียวอะ แต่ผมแนะนำว่าซื้อดีกว่า เพราะมันน่าจะโคตรยากอะ เดินไป นี่นะทุกคนมันก็จะมีบันไดให้ขึ้นตรงนี้นะ นี่ โอเวลตึงๆ ตรงนี้นะทุกคน บอสเวล อุ้ยลองตีเวลดูก่อน ผมไม่ค่อยถูกกับเวลเลยว่ะ คำมังแบบคอมโบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแม่งรอตายอย่างเดียวตัวเนี้ย นี่นะทุกคน มันก็จะตีจากเวลตัวนี้ ตีจากตัวนี้เลยครับ บอสตัวนี้ขมังไม่ค่อยถูกเลยนะทุกคน เรียบร้อย เอ้า เฮ้ย คอมโบถูกปะเนี่ย ลืมค่าคอมโบละ เฮ้ย อะไรวะ เอ้า เอ้า ไงต่อ นี่นะทุกคนมันก็จะไล่ช้ามากๆเลยนะ บุ้ม เนี่ยมันก็จะออก2รอบอะ2,400,000กับ2,500,000มันก็จะรวมกันก็เป็น5 ล้านนะทุกคน มันก็จะ drop จากตัวนี้ แต่ผม combo ผิดว่ะ stun แล้วผม มัน stun แล้วมันทำให้ความคิดของผมหายไปเลยอะ แล้วทีนี้เราก็จะไปหา สารเรืองแสงกันนะครับ มันก็จะใช้ว่า รีออฟโฮปอยู่ไหนวะ นี่นะทุกคน รีออฟโฮป อึ๊บ มา ตรงนี้ ผนึกนิรนาม drop จากบอสโอเวลนะทุกคน ผนึกหยาดน้ำทำเอาก็ได้ หรือจะ drop จากบอสเบลซีนอมมีมั้ง drop จากตัวนี้ทุกคนสารเรืองแสงอะวัตถุส่องแสงอะเนี่ย มันก็คือสารเรืองแสงนั่นแหละนะ มันคืออันเดียวกัน ทุกคนไม่ต้องไปสับสนนะทุกคน แล้วก็ drop อันนี้ไป30อัน เฮ้ยอะไรวะ มา drop ไอ้นี่อะ30อัน แค่นี้เลยครับ แล้วก็จะครบ เอ้ยไม่ใช่30หรือ60หรือเปล่า สารเรืองแสงกับวัตถุส่องแสงคืออันเดียวกันนะทุกคน อย่าสับสน แล้ว skill หนึ่งก็ไปซื้อที่เคยานะครับ เคยา2นะทุกคน ไหนวะ วาร์ปเค2นี่ เตรียมเงินไว้ประมาณ7ล้านนะทุกคน 7M นี่แล้วก็มาตรงนี้ แล้วก็มาซื้อสินค้าแบบ มันก็จะอยู่ตรงไหนนะ หนังสือเวทหนังสือเวท ไม่ใช่นี่ดิไปไหนแล้ววะ ผู้วิเศษ ผู้วิเศษ ผู้วิเศษเอา ผู้วิเศษเอานี่นะทุกคนเราจะมาซื้อนี่ เคสวิชาแสงอรุณเลเวล2เลยนะ Imperial 2ก็จะครบ3 skill พอดี งั้นผมจะมารีวิวดู ให้ทุกคนเห็นกันชัดๆนะครับว่ามันโคตรพ่อโคตรแม่แรง อย่างน้อยๆต้อง10ล้านขึ้นทุกคนนะผมบอกแค่นี้เลย เราวิโบนะครับ เดี๋ยวจะมาตบเซาโล แต่แกเซาโลกัน แต่ไอ้ skill มันบ้าเนี่ยผมจำไม่ได้จริงๆว่ามันทำอะไร ผมไม่รู้จริงๆ จัดไปครับ มาตบเซาโลกันครับ เมื่อกี้ผมใช้ M1 นะทุกคนมันก็จะประมาณ เกือบ 6M อ่ะ คราวนี้เราก็จะมาใช้ M2 กัน คอมโบก็ธรรมดาเลยนะครับ เอ้ยไอ้เหี้ยทำไมรอบนี้มันตึงจังวะ โอ้โหทุกคนผมโดนตบตายก่อนป่ะเนี่ย พุ่ม นี่นะทุกคน เอ้า อย่างวะ แล้ว damage เราหายไปไหนอะ โอ้อ๋อนี่นะครับทุกคน มันก็จะประมาณนี้นะ damage มันก็จะขึ้น2รอบอ่ะ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคน ก็ไม่มีอะไรแหละมันก็มีแค่3 skill นี่แหละสำหรับใครที่สงสัยหรือว่างงก็ดูคลิปนี้ละ บอกผมได้นะใครงงก็งงต่อไปผมก็งงเหมือนกันผมก็อธิบายแบบ พูดผิดๆถูกๆไปเรื่อยนะทุกคน แต่ damage ผมเมื่อกี้มั่วมากเลยอะผม combo อะไรวะ คิดผิดปะเนี่ย damage เบาเบาขมังคนอื่นเป็น 80-90 ล้าน หรือว่าเรา ทำอะไรผิดหรือเปล่าวะ เนี่ยไล่ซ้อนนะทุกคนมันจะขึ้นว่าไล่ซ้อนเนี่ย skill นี้แต่มันจะต้องไล่ช้ามากอะ นี่นะ ไล่ซ้อน เดี๋ยวลองลงอีกรอบแบบ คนอื่นเขาแรงเลยผมเล่นสาย CRT นะทุกคน ถ้าทุกคนดูจากคลิปก่อนๆที่ผมรีวิวไป ว่าผมไม่ได้เล่นสาย AGI เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง แล้วก็มาอันนี้ สกิลมือ ปุ๊บปุ๊บ ใส่ นี่นะคนไล่โคตรช้าเรามีโอกาสที่จะตุยก่อนนะ ดุม รอบนี้ไม่ต่ำกว่า 80 ล้าน <laughs> นี่นะทุกคน เอ้า หาย เอ้า เนี่ย มันก็จะต้องมีบัฟจู่โจมด้วยนะทุกคน ถ้ามันถึงจะไล่ได้ หายเฉย ไม่ขึ้นให้ผมอ่ะ ผมก็ไม่ใช่เซียนขมังนะทุกคน อันนี้ผมก็อธิบายไม่ถูกอะบางทีมันก็ติด บางทีมันก็ไม่ติดนะ ลุย อีกรอบ ทำไมมันไม่ติดอ่ะ ทุกคนงงเหมือนผมไหม หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ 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 คราวนี้ติดบอเนาะ ถ้าไม่ติดก็ไม่รีวิวละ โอเค ไม่ติดครับ ไม่ติดครับทุกคน มันเกิดอะไรขึ้น สำหรับวันนี้ผมก็มารีวิวเพียงแค่นี้นะทุกคน ไว้ผมจะมารีวิวใหม่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ สำหรับใครที่สงสัยว่า ตัวนั้นอยู่ตรงไหน ตัวนี้อยู่ตรงไหน ผมก็มาทำ quest ให้ทุกคนดูแหละ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ